สื่อการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป สาม โดยคุณครูชุติการว่องวิการ เรื่อง วงจรผีเสื้อ <laughs> กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าแสนสวย มีผีเสื้อตัวหนึ่งมาวางไข่ไว้ตรงป่าดอกไม้ ใช้เวลาเพียงไม่นาน ไข่เหล่านั้นก็ฟักตัวกลายเป็นหนอนผีเสื้อตัวน้อยๆ กระดึบกระดึบ หลังจากนั้นมันก็เริ่มกัดกินใบไม้ แล้วก็กลายเป็นหนอนแก้วตัวอวบอ้วนน่ารักน่าเอ็นดู และมันก็พ่นใยรอบๆตัวเอง ห่อหุ้มจนกลายเป็นดักแด้ และใช้เวลาเพียงไม่นานนัก ดักแด้ตัวนั้นก็ค่อยๆกลายเป็นผีเสื้อแสนสวย โบยบินไปทั่วป่าเลย และพบกันใหม่ในสื่อการสอนครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า